ศิลปินเขามากก่อนเด้อครับ ครับพี่น้องผมมีส่วนเกี่ยวของนางลงสกอนเดอร์นะครับให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับใครที่ก่อความไม่สงบนะครับนำตัวออกไปจากงานได้เลยนะครับ ครับขอสัญญาณจากทางเจ้าหน้าที่ในเด้อครับ จังไหนเนาะ
หนูเคยเจอหน้าที่อยู่ในวัด มันเป็นงานอยู่อุดรที่ไปเล่นอยู่ในวัด ที่ที่นั่น เนียนที่ไม่ใช่โม่ไปไป แม่โอ้ย บอจำได้ที่ไม่ใช่โม่ไปนางเหรียญนั่ง อยู่ในอุดร
หลายวัดอยู่
แต่วัดเมย์เมื่อกี้คุณมาเด็ดอุดรสามงานอยู่ด้วย บ้านเราอยู่บ้านเราใหญ่มากเดียว ไม่เคยอยู่สาวกนกปีกเลยหรอกค่ะไม่ใช่น้องปี้เนาะมันเป็นอะไรมันเป็นอดีตไปแล้ว เห็นแต่นางไม่ยังมุ่งไปนางน้ำ มันเป็นหน้าพระหรือเปล่าตอนนั้นน่ะเห็นไปนั่งอยู่หน้าพระ ไม่ยังโม่ไปอยู่นะนั่งแม่ อยู่ อยู่กุมภาวะบอก อะไรมาเจอ คุณรู้จักใคร ฟ้าถูอีปีสภาพทุกเสียงอีสานกลับบ้านเร็ว ไม่เมื่อก่อนอ่ะอยู่เสียงอีสานก็ล้มลุกคลุกคลานมาด้วยกันได้นี่นะสองสาวนี่นะ จากที่เป็นแต่ไหนวูไปเต้นแถบกลางแถวสองมือเดียว เลยแล้วไปเต้นแถบกลางแถวสองมือเดียวฝนตกเลย เลยแล้ว ก็เลยมีปัญหากันว่าได้เงินค่าตั๋วยอดอีห้านี่ล่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนของทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านด้านหลังเวทีนะเด้อครับ
มันเจ๊งไหล เลยแล้ว
ครับส่งสัญญาณให้กับทาง ซานเล้าบันเทิงศิลป์ของเฮา
ให้อีแบงค์ไปซื้อไหมภูมิไม่ไป
พี่น้องหาฟังลำอยู่เด้อครับท่านกำนันเรียนเชิญเลยครับเด้อ
เมื่อไหร่ก็ต้องไป
โอ้ให้พูดละสิบบาท ค่ะจ้า
กูไม่เอาค่ะกูมีมากกว่าสิบบาท กูรวย ไอ้บ้า กูกูอยากให้เจ้าไทยกูอยากเป็นไข่ไทย กูอยากเป็นไข่ไทย ตอนไทยเจ้าหนักเขาจะรู้
เช็คทดสอบ
ไม่ไม่เป็นไร
เศร้าไปพี่น้อง ถ้าบ่เศร้าหมอลำเศร้าเด้ เอาไว้อยากฟังลำนางลงครับ เจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณให้ทีมงานในเด้อนะครับ หมอลำก็สิได้ลำต่ออีพ่ออีแม่เฮานั่งท่าฟังลำ
จ้างมาแล้วมารับมาจ้างคน คุณมันบอกบอกคุณมาเต้นล่ะบอกเขามาล่ะคุณเต้นล่ะคุณจ้างหมอลำมาเลยหยุดจ้างคนอื่น จ้างของเราเอากัน คนละค่ายค่ายไม่ดีเลย คุณได้ เขาบอกเขา
แต่ที
อันโอเคแล้วมันบอกค่ะ เอาทางเจ้าหน้าที่เพิ่นส่งสัญญาณมาแล้ว
เอาเต้ยต่ออาจารย์มา นักเล่ามาไหม
ประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดทำโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน ตกหล่นติดต่อรับที่ด้านหลังเวทีนะครับ